ก็มีคำถามนะคะจาก YouTube ถามเข้ามาว่าระหว่างอเมริกาโน่ ลองแบล็ค แล้วก็ Black Coffee เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ กาแฟทั้ง สาม อย่างนี้นะคะ จะเป็นกาแฟดำค่ะ กาแฟดำ Black Coffee เนี่ยก็คือกาแฟที่ base ของเขาเนี่ยนะคะผสมกับน้ำค่ะ อย่างเช่นกาแฟอเมริกาโน่ก็คือจะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำใช่ไหมคะ ลองแบล็คก็คือเป็นช็อตลองแบล็คผสมกับน้ำ ส่วน Black Coffee เนี่ยมันก็จะสามารถทำได้จากหลายอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง espresso machine หรือว่าการดริป การทำกาแฟดริปที่ใส่น้ำ ไม่ใส่ส่วนผสมอะไรเลยนะ ทำแค่แบบชงกาแฟจากน้ำอ่ะ แล้วก็มี French press หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ชงออกมาแล้วไม่ผสมส่วนผสมอื่นๆเลยอะค่ะ ก็คือจะมีแค่กาแฟกับน้ำ อันนี้ก็จะเรียกว่า Black Coffee เหมือนกัน ซึ่งความแตกต่างระหว่าง สาม เมนูนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่วิธีการชงค่ะ ถ้าเป็น Black Coffee อ่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นกาแฟดริปใช่ไหมคะ ก็จะใช้วิธีการชงค่อยๆชง ค่อยๆรินน้ำลงไปในตัวดริปเปอร์ แล้วค่อยๆให้น้ำเนี่ยไหลสกัดกาแฟออกมา ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม นาที ส่วนอเมริกาโน่นะคะ ก็คือถ้าเป็นอเมริกาโน่ร้อน เราก็จะสกัดช็อตกาแฟลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเติมน้ำร้อนตาม ส่วนลองแบล็คเนี่ยเราจะใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยสกัดกาแฟให้อยู่ข้างบนน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาการกินเนี่ยมันก็จะให้อรรถรสในการกินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในเรื่องของอเมริกาโน่ร้อนกับลองแบล็คร้อนนะ ส่วนเมนูเย็นมันมีไหม มันถ้าเป็นอเมริกาโน่เนี่ยมีนะคะ ส่วนลองแบล็คเนี่ยคือจริงๆก็ไม่ได้มีระบุไว้ว่าเป็นลองแบล็คเย็น แต่ก็สามารถทำได้ก็คือสกัดช็อตลองสกัดเป็นช็อตลองแบล็คแล้วก็เอามาใส่น้ำปกติเหมือนอเมริกาโน่เนี่ยแหละ ซึ่งเขาก็จะให้คาเฟอีนที่มากกว่าอเมริกาโน่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช็อตอเมริกาโน่เนี่ยเราจะใช้เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ช็อตซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการสกัดประมาณ สามสิบ วิถึงอ่า ยี่สิบห้า วิถึง สามสิบ วิ แต่ถ้าลองแบล็คเนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการสกัดยืดออกไปหน่อยเพื่อให้ได้ปริมาณกาแฟประมาณ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ ratio ในการสกัด สอง อันเนี้ยก็จะแตกต่างกันระหว่างเอสเปรสโซ่ช็อตกับลองแบล็คช็อตนะ สรุปนะคะ สาม ตัวนี้ลองแบล็คอเมริกาโน่แล้วก็ Black Coffee เนี่ยเป็นกาแฟดำเหมือนกัน แตกต่างกันที่วิธีการชงและระยะเวลาในการชงนั่นเองนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวสำลีจะพาไปทำ สาม เมนูนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เมนูแรกที่จะทำนะคะก็คืออเมริกาโน่ร้อนค่ะ อเมริกาโน่ร้อนทำยังไง เราจะสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ ลงไปก่อนแล้วก็ค่อยเติมน้ำร้อนทีหลังค่ะ ซึ่งเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ อัตราส่วนจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง อัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนในการชงก็คือ ถ้าเกิดสำลีใช้กาแฟ หนึ่ง กรัมเนี่ย สำลีจะต้องสกัดกาแฟออกมา สอง กรัมนะคะ นี่ก็จะเรียกว่าอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ค่ะ ซึ่งในการทำอเมริกาโน่ในรอบนี้สำลีจะใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม แล้วก็สกัดน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ออกมา สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะ ชั่งตัวก้านชงของเราก่อน กดแทให้มันเป็นศูนย์นะ แล้วก็สกัดกาแฟ อ่ะ แล้วก็บดกาแฟค่ะ จะบด เราจะบดกาแฟนะคะ แล้วก็ชั่งให้ได้ ยี่สิบ กรัมนะคะ บดเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ ยี่สิบจุดแปด ต้องเอาออก เอาโอเคค่ะ ได้แล้ว เมื่อเราบดกาแฟออกมา ยี่สิบ กรัมเสร็จแล้วเนาะ ก็เอามาเกลี่ยแล้วก็แทมนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเครื่องอันเนี้ย ก็สามารถใช้มือเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครอ่ะมีเข็ม มีเข็มที่ช่วยเกลี่ยก็ใช้อันนั้นก่อนก็ได้ จะได้ช่วยให้กาแฟของเพื่อนๆเนี่ยมันทั่วบาสเกตนะ มันจะได้แบบสม่ำเสมอกันทั่วบาสเกต แล้วก็กดแทมลงไปค่ะ ไปสกัดเอสเปรสโซ่กันค่ะ ก่อนที่จะไปสกัดก็กดน้ำทิ้งหนึ่งรอบนะคะ โอเค แล้วก็ใส่ก้านชงค่ะ แล้วก็กดสกัดกาแฟเลยนะคะ อืม เราก็จะได้กาแฟเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเติมน้ำร้อนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เติมน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ สมรีจะใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะ หรือบางร้านเนี่ยอาจจะใส่เป็นน้ำเย็นไปด้วยก็ได้ เวลาลูกค้าจิบอ่ะ เขาก็จะไม่ได้ร้อนปากมากจนเกินไปนะคะ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็วางในถาดเสิร์ฟ นี่ก็จะได้เป็นอเมริกาโน่ร้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค แก้วต่อไปนะ เป็นลองแบล็ค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า โอเค ลองแบล็คนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าเราจะเติมน้ำร้อนก่อนก็เติมน้ำร้อนก่อนเลยค่ะ อ่า ได้ละ คราวนี้ก็สกัดกาแฟเลยค่ะ สกัดกาแฟ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าจะมีครีมม่ากาแฟลอยอยู่บนผิวน้ำนะ เราจะกดกาแฟเนี่ยให้ได้ปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้ก็ สี่สิบแปด ละ อ่า โอเค ได้ละ นี่แหละค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ ลองแบล็ค แล้วก็จัดเสิร์ฟเลย นี่ค่ะ ลองแบล็ค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อเมริกาโน่นะคะ เป็นกาแฟดำเหมือนกัน และอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น Black Coffee วันนี้จะทำดริปให้ดูนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ Black Coffee ร้อนนะ เราจะใช้กาแฟ สิบหก กรัมนะคะ นี่ ตวงกาแฟ สิบหก กรัม อืม โอเค ได้ละ แล้วเดี๋ยวไปบดให้มันหยาบนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้ตัวกระดาษกรองค่ะ กระดาษกรอง อัตราส่วนในการชง Black Coffee ของแก้วนี้จะอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบ นะคะ จะใช้กาแฟ สิบหก กรัม แล้วก็ใช้น้ำในการชงเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็อันดับแรกเลยก็ล้างกระดาษกรองก่อนเลย ต้องแบบให้กระดาษกรองมันแนบๆไปกับตัวดริปเปอร์นะ เทคนิคของการทำกาแฟดริปอะ เพราะว่ามันจะไปส่งผลในเรื่องของการไหลเวลาที่เราสกัดกาแฟนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำไปทิ้งก่อนนะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กาแฟลงไปเลยค่ะ แล้วก็เริ่มรินน้ำนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร เพื่อเป็นการบลูมกาแฟนะ แล้วก็รอนะคะ สี่สิบห้า วินาทีค่ะ แล้วก็รินน้ำครั้งที่สองนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ มันก็จะได้น้ำหนักรวมนะคะ แปดสิบ มิลลิลิตร เนาะ จริงๆ เทคนิคการทำกาแฟดำกาแฟดริปอะ มัน มันก็มีหลายสูตรนะคะ เราก็สามารถปรับได้ตามความชอบของเราเลยนะ รอบแรกเนี่ยจะสกัดความเปรี้ยวนะคะ รอบแรกคือหลังจากที่บลูมนะ จะสกัดความเปรี้ยว รอบที่สองก็จะสกัดหวานแล้วก็ ขมตามลำดับนะคะ เราจะรินน้ำทั้งหมดเนี่ย สี่รอบนะ ในการทำกาแฟดำรอบ ใน ในการทำกาแฟดำแก้วนี้นะคะ โอเค รอบที่สามนะคะ สกัดความหวาน แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ พยายามรินน้ำให้ทั่วกาแฟนะคะ จะได้สกัดทั่ว จะจบอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีนะคะ นี่นะคะก็ กาแฟ Black Coffee ของเรา โอเค เดี๋ยวทิ้งก่อน นี่นะ ก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลย ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเทียบให้ดูว่าลองแบล็คอเมริกาโน่ แล้วก็ Black Coffee เป็นยังไง มีอะไรแตกต่างกันบ้าง จะเห็นได้ว่าตัว long black อ่ะ มันจะมี crema ลอยอยู่เยอะมาก ส่วนอเมริกาโน่ก็จะน้อยหน่อยนะคะ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่ช็อตกาแฟที่ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ช็อต ส่วนอันนี้จะเป็น long black shot นะคะ อัตราส่วนในการชงก็แตกต่างกัน อันนี้จะอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง อเมริกาโน่นะ ส่วน long black ก็จะเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม ซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ร้านนะว่าจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ หนึ่งต่อสาม ก็ได้นะคะ แล้วก็บางร้านเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตก็ได้ แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพแบบชัดเจนสำลีก็เลยอยากจะใช้เป็น long black shot เลย แล้วก็อันเนี้ยจะได้ให้เห็นภาพชัดเจนก็คือจะก็เลยเลือกใช้เป็นอเมริอ่าเอสเปรสโซ่ช็อตเลยนะคะ ต่อมาเรามาดู Black Coffee ดีกว่า วันนี้จะทำเป็นดริปให้ดูนะ โอเคค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อเมริกาโน่ Black Coffee แล้วก็ Long Black นะคะ สามแก้วนี้เนี่ยเป็นกาแฟดำเหมือนกันนะคะ มี base เป็นน้ำชงเหมือนกันค่ะ แต่ความแตกต่างของน้องใน สาม แก้วนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะใช้เป็นช็อต เอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ Long Black จะใช้เป็น Long Black shot ค่ะ ส่วนกาแฟ Black Coffee นะคะ จะเป็นการจะใช้วิธีการดริปกาแฟค่ะ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าน้องจะมีความใสกว่าตัวอื่นเลย เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีการสกัดผ่านตัวกระดาษกรองนั่นเองนะคะ ตัวอื่นๆก็จะมีความเป็นสีขุ่นมากกว่านะคะ ปริมาณน้ำที่ใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้สำลีใช้เป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ เนาะ ก็จะจริงๆกาแฟดริปมันจะอัตราส่วนมันจะมากกว่า สอง ตัวนี้ แต่ สอง ตัวนี้เขาผสมน้ำไงคะ แต่ว่าเป็นถ้าเป็นช็อตเข้มข้นของเขาแล้วเนี่ย อ่า ตรงเนี้ยก็จะแตกต่างกันค่ะ หนึ่ง เลยแตกต่างกันที่วิธีการสกัด สอง ก็คืออัตราส่วนที่ใช้ อันนี้ หนึ่งต่อสอง อันนี้ หนึ่งต่อสิบ แล้วก็อันนี้ หนึ่งต่อสาม นะคะ รสชาตินะคะ อันนี้ก็จะมีความจิบง่ายมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาถูกกรองจากกระดาษกรองใช่ไหม รสชาติเขาก็จะ เอ่อ คลีนลิ้นมากกว่า สอง ตัวนี้นะคะ ส่วนความเข้มข้นที่สุดสำลีก็จะ อืม ถ้าคาเฟอีนมากสุดก็จะเป็นตัวนี้ เพราะใช้ระยะเวลาในการสกัดมากที่สุด รองลงมาก็จะเป็น Long Black แล้วก็จะเป็นอเมริกาโน่ เอ่อ แล้วก็อะไรอีกนะ ความเข้มข้น ก็จะเป็นตัวนี้เข้มข้นมากกว่า ตัวนี้ต่อให้สกัดกาแฟมา หกสิบ ก็จริง แต่ว่าเขา อืม มัน มันถูกเจือจางไปด้วยช็อตกาแฟที่สกัดออกมานะคะ ตัวนี้ทั้งหมดนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น้ำน้อยที่สุดแล้วเนาะ รวม รวม รวมอยู่แล้วก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร อันนี้ก็น่าจะเท่าๆกันนะ ส่วนตัวนี้ก็จะมากกว่านิดนึง ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ คือถ้าชง ถ้าไม่ใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ อ่ะ อันนี้ก็จะมากกว่านะคะ ปริมาณกาแฟที่ออกมานะ อ่า นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นว่ามันแตกต่างกัน กันตรงไหนอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกสำลีได้นะ ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมให้เพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือเพิ่มเติมให้กับสำลีก็สามารถคอมเมนต์บอกสำลีได้เนาะ กาแฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแชร์กันนะคะ สำลีไม่ได้คิดอะไรมาก เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำลีด้วยนะจ๊ะ